สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและน้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะครับจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ผมมีข้าวเหนียวแล้วก็ยัดทุเรียนนะครับ มื้อนี้จะปิดท้ายฤดูกาลทุเรียนแล้วนะครับ จะไม่ได้กินอีกแล้ว
ทุเรียน ทุเรียนยัดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวยัดทุเรียน
เออ
เนี่ยข้าวเหนียวมายัดทุเรียน
ทุเรียนน่ะยัดเข้าไปในข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวยัดไปในทุเรียน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หนนนี่ <laughs> อย่าทำให้นี่ดิ
เออ
ยิ่งนอนน้อยยิ่งอันนี้ไม่รู้
เบลอเบลอ
ยิ่งเบอร์อยู่นะครับผม วันนี้ก็ ชวนคุณผู้ชมมากินทุเรียนนะครับ ปิดท้ายแล้วนะครับ จะไม่กินแล้วนะครับ ผมจะหมดฤดูแล้ว ช่วงปลายแล้วนะครับ ผม
มื้อสุดท้าย
มา วันนี้หมอนทองเลยครับ ผมยัด ข้าวเหนียวทุเรียนเป็นสีชมพูหรือสีแดง เพราะว่า
สีชมพูออกชมพูแดงๆนิดนึง
ครับผมเพราะว่าต้องการให้หัวใจเป็นสีชมพูนะครับก็เลย
แต่มันก็ไม่ชมพูสักทีอะเนาะ
อันนั้นดีอันนั้นนะดีแล้วก็
มันดำมันเนาะ
เราก็ชอกช้ำอ่ะเนาะ
ไม่ดับน้ำหัวใจดำ
<laughs> มาครับคุณผู้ชมนี่ฮะเป็นทุเรียนหมอนทอง
หมดไหมเนี่ยพี่เกมหมดเนี่ย
เอาให้เต็มที่อะครับผมปิดฤดูกาลแล้วอะ เอาให้อิ่มอะ
ใหญ่มากเลยดูนี่ มา
มีคนมาเห็นไหม
ไงต้องใส่เต็มเลยไหมมื้อสุดท้ายทุเรียน
เต็มครับผม ต้องเต็มพิกัดแล้ววันนี้ เราปิดฤดูกาลแล้วปีหน้าค่อยเริ่มต้นใหม่กินกันใหม่นะครับผม
โหมันไม่ได้อิ่มทุเรียนนะมันอิ่มข้าวเหนียว จริงๆ
<laughs> มาคุณผู้ชม หมอนทองด้วยครับผมหมอนเงินก็ยังโอเคนะนี่หมอนทองเนี่ยนะแพง
หมอนข้าง เนี่ย
<laughs>
เบลอเตอร์
อ้าว นี่คุณผู้ชมมีคนมา อยู่กลางนี่
มาสู้กลางเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีครับมานี่เลยทุเรียนวันนี้ปิดท้ายฤดูกาลแล้วมาพอดีเลย มา
สวัสดีครับ
มาเข้าได้ไหมเนี่ย
โอเคมาช่วยกิน
โอ้ยเข้าไม่ได้แล้วตูดใจ
<laughs> ยื้อเลยเงี้ยนั่นแหละยื้อเลย
นี่
อืม
ยื้อเลย
คุณเนี่ยสุดยอด
ยื้อเลย
อันนี้เดี๋ยว ชันเข่าเลยเนาะ
เดี๋ยว ระวังมดกัดไข่ด้วยล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรใส่กางเกง ใส่กางเกงขายาว นี่ครับผมทุกคน หอม
วันนี้มันอันนี้สุกไปนิดนึง
งำงำ
งอมๆแต่ก็โอเคหวานดี
คิดว่าพี่เกมถ่ายไปแล้วเนี่ย
ยัง
ก็เลยแวะมาเที่ยวหา
อือฮึ
อืม
เอาเต็มที่นะวันนี้ปิดฤดูกาลแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหม
มาพอดีเลยครับผม
มื้อสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้วของปีนี้แล้ว ไม่ซื้อมาแล้ว กินเยอะแล้ว
ซื้อใหม่อีกทีปีหน้า
เป็น เกือบ10 มื้อ ปีนี้ เกือบ10 รอบ
<laughs> ไม่เกือบแล้วนน10 กว่าแล้ว
เห็นไหมเยอะมากอ่ะปีนี้กินอ่ะ
กินไปประมาณ1 ตันอะปีนี้
แม่คนละอันนั้นหรอ
<laughs> น้ำหนักทุเรียน1 ตัน
น้ำหนักคนก็ขึ้นเช่นกัน
โอ้โห มาแดง
หอม
ไปให้หมดนะวันนี้
ข้าวเหนียว
อือหือ หวาน
เอา
ทำไมภูมันใหญ่จังพี่เอ็ม
ใช่ทุเรียน ภูใหญ่
ไก่จะกินให้ทันไม่เกมสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กินอย่างไวอ่ะ
โอ้เขาเซียนทุเรียนเนาะ
อร่อยอ่ะ
หวานมาก
ขนาดนี้ท้ายฤดูกาลแล้วยังเม็ดยังรีบอยู่
<laughs> อ้าวเม็กกินเร็วสิมาพูดอ่ะ มิกต้องอันนี้ให้หมดนะมิกอ่ะนี่นะมิกนะ <laughs> มิกอันนี้นะส่วนนนท์เหรอนนท์อันนี้1 ภูนะโอเค
นะเว้ย
แล้วพี่เกมอันนี้
อันนี้เหลือให้ยายอันนี้
เอา
นนท์อันนี้นะ หรือไงเท่ากันหรือเปล่าทุกคน
ไม่เท่า
ไม่เท่าเหรอ
นนเยอะ
เหรอ
อันนี้ประมาณโหหนักมากเลย
นั่นแหละเอากินไปเถอะ จนกว่าท้องจะเต็มพิกัดอะวันนี้
ข้าวเหนียวใส่เกลือพี่เกม เค็มๆ ใช่ไหม หรือว่ามันเค็มไอ้นี่ถั่ว ใช่ไหม
ข้าวเจียวเอ้ยข้าวเหนียวใส่น้ำกะทิ
อ๋อ
น้ำกะทิมันก็จะมันๆเค็มๆหน่อย
เค็มๆอยู่
ก็คิดว่าใส่เกลือ
ไม่ได้เค็มที่มือพี่หรอก
เค็มที่มือตัวเองหรอก
ในมือตัวเองอะไม่ได้ล้างมือมา
ล้างแล้วมาเมื่อกี้
หวานได้ใจมากมันเละๆอย่างเงี้ย
นุ่มละมุนกินง่าย
กินกรอบกรอบนอกนุ่มในมาเยอะแล้ว กินแบบ
กินแบบนี้ดีกว่า
เละๆหน่อย
อือหือ
โอ้โห ทำนี้
สุขใจเลย มาครับคุณผู้ชม
เต็มปากเต็มคำ
3 เม็ด สุดยอดอ่ะ โอ้โห คือว่าไงอ่ะ
เร็ว อ้าวอะไรเป็นอะไรกันนะ
มันจุกอะ
โหแค่2 อันผมก็จุกกันนะพี่เกม
ไม่จุกนี่โนนี่หนึ่ง
<laughs>
ขอปลด
ชอบจริงๆเลยพี่เกมกับทุเรียนเนี่ย
มันกินง่ายมันกรอบมันไม่กรอบ แต่อย่างเงี้ย รู้สึกว่าเต็มกระเพาะเร็วมาก
เนื้อมันเยอะ
ใช่
ข้าวเหนียวด้วยทุกคน
ดีนะผมไม่กินข้าวมา ถ้าผมกินข้าวมานี่เรียบร้อยเลย
ลมออก
เม็ดรีบด้วยฮะ นี่ฮะ
อื้อหือ
หน้าเปี่ยมไปด้วยความสุขความฟิน
อืม
น้ำตาแทบไหล
อืม
เป็นมื้อสุดท้ายของฤดูกาลจริงๆทุกคน
แพ้ความหวาน เขาไม่ได้มาบ่อยไงเนาะกินละลายไอ้เนี่ยผอมแล้วเนี่ยติดกระดูกแล้วน่ะ
ผอมเยอะผอมเหรอเนี่ยนี่ผอมเหรอ
มิกผอมแล้ว
ผอม
เฮ้ยผมลดน้ำหนักให้ผม
เอาคนละครึ่งพี่เกม
เหรอ
ออกกำลังกายอยู่
มา
นั่นแหละ
ออกกำลังกายเยอะ
แบ่งไหม
แบ่งซี่กันนะ สุดยอดอะแน่นมาก อ้าวพี่เกม
โอเค
โอ้แล้วข้าวเหนียวอยู่ฝั่งนี้
อื้อหือ
หวานมาก
กินง่าย มดก็กัด
เต็ม
มือนี้ผมกินได้เยอะสุดละ จริง4 เม็ด
<laughs>
เม็ดแบบใหญ่ๆเลย
แล้วแบบมันไม่ได้เล็กเหมือนทุกทีไง
ใช่
อันนี้แบบใหญ่มาก
เม็ดหนึ่งก็ประมาณ2 ขีดอะ <laughs> ถึงอยู่
อื้อหือไม่ใช่2 ขีดแล้วแค่นี้ก็
สอง
3-4 ขีดแล้วเนี่ย
สามขีดใช่ประมาณนั้นแหละ หวาน
อิ่มพอดีครับคุณผู้ชมวันนี้โอ้โห พอดีมิกมากินด้วยพอดีเลยครับผม
ผมยังไม่หมดเลย
กินไปเถอะ <laughs> ให้นนท์ช่วยกินก็ได้ทำไมหมดอ่ะ
โอ้น้อยยังไม่หมด
<laughs> ทำไมอ่ะ โอ้โหทุเรียนปิดท้ายดูแล้วต้องกินเยอะ
พอแล้วเดี๋ยวอ้วกพี่เกม
เอาอีกนิดเดียว หายหมดเร็ว ม
ผมมาเมื่อกี้ผมยังแบบเต็มเลย
เหรอ อีกนิดเดียวเนี่ย ไม่ไหวเหรอ
อ้วก
ไม่ไหวก็โอเค นี่ นานทีได้มานะครับมิกนะฮะก็วันนี้ก็มาเจอทุเรียนพอดีเลยนะครับผมไปวันนี้ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะวันนี้แต่ทุเรียนแบบคนละกี่ภูเนี่ยเมื่อกี้
เยอะ4ผม4ภู
ผมสี่
ฮะ
ผมสี่
4กับ5
ว่าไปเรื่อยอันนี้1ภู2 ภู3ภู4ภูคนละภูกว่าๆเองคนละ3เม็ดนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินทุเรียนด้วยกันตอนนี้ก็น่าจะปิดท้ายฤดูกาลแล้วไม่น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพบเจอกับผมและน้องๆในวันต่อไปสวัสดีครับ
เม็ด ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยอะมากเหลือภูเดียว
เอานี่ม่อม
อืม
เร็ว
จุก